เฮ้ยนกฮูกนกฮูกอีกแล้วนกฮูก5ตัว วายเอาว่ะเต็มเต็มนกฮูกวายนี่คือเพิ่มนกฮูกอีก4ตัวเลยนะวาย2โอ้โหนกฮูกคือ3ตัวไปแล้วคูณ4เออบวกอีก400ไปยังไงล่ะครับ
คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงนะครับ เด็กๆห้ามทำตามเด็ดขาดนะฮะ
โอเคสวัสดีด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่องพี่แม็กซ่า007คนดีคนเดิมคนนี้นี่เองนี่แหละพี่แม็กเองโอเค ก็คือวันนี้ ฤดูหนาวของแจ็คฟรอสนะคือแบบอะไรที่มันเย็นๆแล้วหน้าตาดีๆนี่ก็คือจะเหมาะกับพี่แม็กอยู่แล้วนะทุกคน ก็ยังไงก็อยู่กับเว็บของUFA1819นะทุกคนฝากเอาไว้ด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะ วันนี้ทุนเรามีไม่มากไม่มายอะไรเหมือนเดิมนะฮะ 1,000 ได้ยังไงเราก็ต้อง ได้กำไรกับคลิปนี้นะทุกคนโอเคมาลุ้นกันว่าพี่แม็กจะแตกหนักหรือเปล่านะโอเค กดดูก่อนเลยแล้วกันนะ12เลขมงคลนะทุกคน เลขมงคล มงคลก็เหี้ยแล้ว ยังนิ่งอยู่ว่ะ พี่แม็กว่ามันแปลกๆแล้วอ่ะ เฮ้ย free spin ยังไง โอ้ไม่เลยวะ ไม่เลยเหรอวะ เออวาย สวย เออ ต้องอย่างนี้ดิ พี่แม็กต้องโมโห อะไรที่มันเย็นๆอะไรที่มันเย็นๆคูณ3ว่ะ อีกดิ เออ เสียงดนตรีแบบ ดูตื่นเต้นมากเลยนะทุกคน เสียงดนตรีมันดังไปหรือเปล่าเดี๋ยว แป๊บ ไปอีกหนึ่งที วายเฮ้ยถ้าเกิดวายมานี่คือได้ไปต่อเลย ยาวทั้งแถวเลยนะทุกคน10สวยว่ะ ยังว่ะยัง เออวาย ไปดิครับ เฮ้ย เอาเรื่อง free spin ไหมเนี่ย free spin ไหมครับ ยังว่ะ ยังว่ะ ยังว่ะหลอกให้พี่แม็กตกใจเล่นว่ะ ไปดิ เออเฮ้ย เอาเรื่องว่ะ เอาว่ะวายต่อเนื่องว่ะ ยังไงครับยังไงต่อครับ เออสวยว่ะ300ว่ะทุกคน เฮ้ยวายมาแล้ววาย2ตัวว่ะทุกคน free spin ไหม ยังไงครับ วายต่อเนื่องว่ะ3แถวแล้วว่ะทุกคน เฮ้ยว่ะ ตายไป100เป็นไงล่ะ คูณ3ทุกคน วาย3แถวว่ะ บวกมา500แล้วปกติบวก500พี่แม็กก็อยากหยุดแล้วนะ ยังไงดีวะ เอาวะพี่แม็กต้องไปต่อทุกคน พี่แม็กต้องไปต่อวะ ไปต่อน้อง ไม่มีพอแค่นี้อยู่แล้ว ได้วะ เฮ้ย9มาอีกแล้ว มาอีกแล้วเฮ้ย9ต่อเนื่อง ยังไงครับแม่ อยากเห็น scatter ว่ะ พี่แม็กจะอยู่ไม่เห็น scatter ว่ะทุกคน free spin มันต้องเข้าพี่แม็กแล้วว่ะ เข้าพี่แม็กแล้วว่ะ free spin รอบนี้แหละ โอ้ยังว่ะ ยังว่ะ ยังไม่ได้ว่ะ free spin วายไป ออกมาอีกแถวนึง โอ้ออกมันต้องขวาสุดเนาะ มันถึงจะไปต่อให้นะ เฮ้ย เอาเรื่อง เอาเรื่อง โอ้ย เอ้ย ไป เออสวยคูณ2ไปก่อน 100นะทุกคน เออสวยวาย วายออกถี่มากนะทุกคน เกมเนี้ย10ต่อเนื่อง ขอ10อีกตัวนึงเนี่ย โอ้รูปแบบเกมมันคล้ายๆคีโอพัตตานะ คือตัวหนังสือก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะ คิวขอคิวอีกหน่อย สวยคิวคูณ3ไปว่ะ คูณ3เป็นอีกแล้ว ขึ้นมาอีก เอาว่ะเป้าพี่แม็กสัก1,000แล้วกันนะ ดูมีความเป็นไปได้ว่ะทุกคน เฮ้ยลูกบอลหิมะไปเล่นหิมะด้วยกันไหม ยังไงครับ free spin ไหมฮะ free spin ไหม ไปเล่นหิมะด้วยกันไหม จะมาก็รีบมา เออ free spin รอบนี้แหละเข้าไปพี่แม็กหน่อย โอ้โห เข้ายากเหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้โห ยังหนัก เออวายมาแล้วสองแถว สวย A ขอ A หรือ K เออสวย A หรือ K ทุกคน A หรือ K Y เอาว่ะ A หรือ K ว่ะ A หรือ K ว่ะ อะไรก็ได้ว่ะคูณ4ไปแล้ว เอาว่าเงินรางวัลก้อนโตทุกคน comeback comeback อีกแล้ว ไม่จบไม่สิ้นต่อเนื่องไปเลยแล้วกัน เฮ้ยคิว ไป40อีกรอบหนึ่งดีละเป็นไร เออวาย free spin ก็มาขอนกฮูกหรือเก้า ยังว่ะทุกคน ยังว่ะมันไม่ยอมพี่แม็กง่ายๆว่ะ มันดื้อมือพี่แม็กว่ะ ดื้อมือว่ะ free spin ยังไงครับ เฮ้ยนกฮูก นกฮูกบวกวายนกฮูกบวกวายขอแค่นกฮูกนกฮูกอีก นกฮูกอีกมาแล้ว11ตัวนกฮูก11ตัว นกฮูก12ตัวคูณ4ไปแล้วทุกคน free spin อีกคูณ5ยังไงครับ นกฮูกคูณ5ว่ะทุกคน มาดิครับได้รางวัลก้อนโตอีกรอบนึง เอาว่ะอีก300ว่ะ 1,000พี่แม็กว่ะไม่เกินใจว่ะทุกคน เฮ้ยนกฮูก นกฮูกอีกแล้ว นกฮูก5ตัว วายเอาว่ะเต็มเต็ม นกฮูกวายนี่คือเพิ่มนกฮูกอีก4ตัวเลยนะ วาย2โอ้โหนกฮูก13ตัวไปแล้วคูณ4เออ บุย400ไปยังไงนะครับ เออ เอาวะ สวย 2,000 แล้วอ่ะทุกคน เดี๋ยวขอเลขมันกลมๆแล้วกันนะทุกคนนะ เดี๋ยวขอ 2,000 กลมๆแล้วกันนะทุกคน ขอ 2,000 กลมๆแล้วกัน ไม่อยากเก็บเศษไว้นะทุกคนไม่เป็นมงคล คืนส่งให้เกมมันไปนะ โอเค ยังไงก็ จบ 2,000 สวยๆนะคลิปนี้ ได้คลิปมาให้ทุกคนดูกัน <laughs> เล่นแบบรู้คิดนะทุกคน อย่าไปฝืนโชคชะตาดวงพร อมรวิไลรัตน์อะไรกันสักอย่าง <laughs> เล่นกันแบบดูแลสุขภาพแล้วกันนะ ยังไงคลิปนี้พี่แม็กก็ไปก่อนแล้วกันนะ กับเกมฤดูหนาวของแจ็คฟอสนะจริงพี่แม็กอยากเข้า scatter เกมนี้ดูแล้วกัน เอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะมาลุ้นกันว่าพี่แม็กจะได้เข้าไหมนะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะทุกคน บ๊ายบาย